รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดตาก เน้นเดินหน้าโครงการป่าชุมชนค่ะ
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดตากที่บ้านเด่นมะขามหมู่ที่แปดตำบลตะลุกกลางทุ่งอำเภอเมืองตากจังหวัดตากโดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยนายปัญญารัตน์รังสินผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตากและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เยี่ยมชมนิทรรศการแสดงภาพรวมป่าชุมชนและแสดงผลผลิตสินค้าจากป่าชุมชนพบปะเครือข่ายป่าชุมชนอำเภอเมืองมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนอำเภอเมือง จำนวนห้าป่าชุมชนให้แก่ป่าชุมชนบ้านเด่นมะขามป่าชุมชนบ้านคลองสักป่าชุมชนบ้านลานตากเกลี้ยงป่าชุมชนบ้านบ่อไม้ว่าและป่าชุมชนบ้านเนินมะคึกมอบโล่รางวัลชนะเลิศป่าชุมชนระดับจังหวัดโครงการคนรักป่าป่ารักชุมชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมเงินรางวัลให้แก่ร้อยตำรวจเอกสุชาติ มีชคะรองประธานป่าชุมชนบ้านคลองสักนอกจากนี้ยังได้มอบเงินอุดหนุนเงินกู้โครงการสร้างเศรษฐกิจชุมชนจากป่าชุมชนอำเภอเมืองจำนวนสิบป่าชุมชนโครงการละ เจ็ดหมื่น บาทให้แก่ป่าชุมชนบ้านสแกเครือป่าชุมชนบ้านลานสางป่าชุมชนบ้านหนองพม่าป่าชุมชนบ้านลานยางป่าชุมชนบ้านวังประจบป่าชุมชนบ้านหนองร่มป่าชุมชนบ้านน้ำดิบป่าชุมชนบ้านโป่งแคป่าชุมชนบ้านลานตาเกลี้ยงและป่าชุมชนบ้านแก่งหินและปลูกต้นไม้พร้อมทั้งร่วมกันทำแนวกันไฟเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิง ชิงเก็บเชื้อเพลิงในพื้นที่จากนั้นเดินทางไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยเตรียมการหมู่ที่เจ็ดตำบลตากออกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากเพื่อตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานตรวจติดตามสถานการณ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการอนุรักษ์คุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหินอายุ หนึ่งแสนสองหมื่น ปีและรับฟังบรรยายสรุปพร้อมให้คำแนะนำในการดำเนินงานหลังจากนั้นได้ปลูกต้นไม้บริเวณหน้าที่ทำการก่อนเดินทางไปตรวจติดตาม การดำเนินงานของหน่วยงานในจังหวัดลำปางต่อไป